สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผม สำหรับการบันทึกการเดินทางในวันนี้นะครับ เป็นการบันทึกการเดินทางของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็พอดีนะครับผมมาซื้อของนะครับ แถวแถวจตุจักรนะครับ ก็เลยใช้นะครับเส้นทาง ในซอยกำแพงเพชรสามตรงนี้นะครับ ทะลุออกไปนะครับ ตรงถนน วิภาวดีนะครับ แล้วก็ไปเข้าตรงซอยสวนรถไฟนะครับ แล้วก็เดินทางกลับไปยัง ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ผ่านอตกนะครับ แล้วก็วนกลับไปยังถนนพระรามหกนะ เพื่อจะทำการกลับบ้านกันไปนะครับ ก็เลยนะครับบันทึกนะครับการเดินทางนะครับมาเผื่อเพื่อนๆให้ได้รับดูกันนะครับว่าเออเราเดินทางกันยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่คือบริเวณที่เป็นสวนรถไฟนะครับ เราก็ขับตามเส้นทางไปนะครับ ก็จะมีเส้นทางนะครับ แล้วก็มีป้ายบอกทางนะครับ ว่าวิ่งผ่านกำแพงเพชรสองยังไงนะครับ ป้ายเหลืองๆเมื่อกี้นะครับ ก็เราก็ขับตามเส้นทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เป็นการขับอย่างง่ายๆนะครับ ก็ไหนๆเราก็มาจตุจักรทางด้านเส้นนี้แล้วนะครับ เราก็เลยต้องมาเอ่อออกมาตรง ทางด้านถนนกำแพงเพชรสามนะครับ เพื่อจะเดินทางย้อนกลับมาทางด้านพระรามหกนะครับ ซึ่งจะ ง่ายกว่านะครับ กว่า เรานะครับจะเดินทางไปยัง เข้าวิภานะครับ แล้วก็ไปกลับรถนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเพื่อนนะครับ จะสะดวกนะครับใช้เส้นทางแบบนี้หรือไม่นะครับ ก็ ดูเส้นทางการเดินทางนะพอเราขับออกมาถึงตรงบริเวณตรงนี้ครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นถนนกำแพงเพชรสองกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เราจะไปทะลุนะครับ ออกตรงแถว ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ แล้วก็ เรานะครับก็จะขับผ่านนะครับตรง ตลาดอตกนะครับ แล้วก็เข้าสู่กับถนนพระรามหกนะครับ แต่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 นะครับ ผมจะไม่ได้เข้าพระรามหกนะครับ พอดีผมจะไปประชาชื่นต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงอุโมงค์ไปนะครับ ก็มาส่งมาแวะ เพื่อนๆนะครับ มาแวะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าพระรามหกนั้นอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ผมเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทาง ตามเส้นทางกันไปก่อนนะครับผม แล้วแล้วแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ใกล้ๆบริเวณ เจ เจ Mall นะครับ จตุจักรนะครับ มอ ครับ ก็จตุจักรมออยู่ซ้ายมือนะครับ ตึกเขียวๆด้านนี้นะครับ เจ เจ Mall นะครับ ก็ด้านขวามือของเรานะครับ ก็จะเป็นอาคารแดงนะครับ เป็น อาคาร ขายของนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับ ขับตรงไปนะครับ แต่ว่าแต่ว่านะครับเราชิดขวาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปผ่านอตกนะครับ ก็ ตรงอตกนี่ก็จอดรถได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครจะจอดรถก็ชิดซ้ายเข้าไปจอดรถในตลาดอตกได้นะครับ ส่วนใครจะไปพระรามหกก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ ส่วนใครจะไปประชาชื่นก็ตามผมมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเอ่อจะไป ลงลงอุโมงค์นะครับ เพื่อจะไปประชาชื่นต่อครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าเราลงอุโมงค์ตรงไหนไปทะลุประชาชื่นกันนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็เป็นอตกนะครับ ซ้ายมือของเราเป็นตลาดอตกนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นส่วนที่ ทางเข้านะครับสำหรับรถยนต์นะครับสำหรับให้รถยนต์เข้าไปจอดรถกันนะครับเนี่ยตรงนี้ครับที่เขากำลังต่อคิวกันเข้าไปนะครับ ก็ไปจอดรถตรงนี้ได้นะครับ พอขับมาประมาณแถวๆนี้นะครับ เลยอตกมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ให้ดูสะพานลอยเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นะครับ ตรงบริเวณจุดข้างหน้านะครับ ป้ายเขียวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะไปพระรามหกนะครับ พยายามชิดซ้ายไว้นะครับ สักเลนสองนะครับ ก็จะเข้าไปยังพระรามหกได้นะครับ ส่วนใครนะครับจะไปประชาชื่นนะครับ ก็ขับตามผมมานะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่านะครับ ป้ายจะมีว่าป้ายพระรามหกนะครับนะครับ ประมาณเลนแถวๆนี้ครับ เลนสองเลนสามไปได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ครับก็ขับมานะครับปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเราหยุดรอสัญญาณไฟกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ อ่ะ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 เนี่ยครับพระรามหกเลี้ยวซ้ายตรงลูกศรชี้ไปเลยนะครับ ก็เข้าพระรามหกไปได้เลยนะครับ ส่วนประชาชื่นนะครับขับตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงอุโมงค์นะครับ แล้วก็ จะขอนะครับจะขอปิดคลิปนะครับ ตอนลงอุโมงค์ไปเลยนะครับ ก็ ตรงจุดจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็จะมีอุโมงค์นะครับ ให้เราเลี้ยวลงไปนะครับ ก็ขออนุญาตปิดคลิปณตรงจุดจุดนี้ไปเลยนะครับ ผมก็เป็นการเดินทางนะครับ จากสวนจตุจักรนะครับสวนรถไฟนะครับ ไปยังตลาดนัดอตกนะครับ ก็พาไปยังประชาชื่นกันด้วยนะครับครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ